แต่อุบัติเหตุพี่น้องเอ้ยรถลงพี่น้องผู้เฒ่าซ้ำพี่น้องเอ้ยอยากเจ็บหนักอยู่พี่น้องเอ้ย เจ็บหนักอยู่พี่น้องอ่ะ นี่
เอารถไปไว้ให้เราดู
รถลงอยู่บ้านดงมะกุ้มพี่น้องเอ้ยอยู่หน้าบ้านนี่ซ้ำไหม อ่ะ
เอาแม่เมียบ้าน
ได้อยู่บ้านไหนล่ะในบ้านไหนนะ
บ้านทับเจ้า
บ้านทำเตา
บ้านทับเจ้าค่ะ
โอ้ กั้ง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 ให้เพิ่นซะก่อน อ่าพี่น้องผู้เฒ่าอยากเจ็บอยู่พี่น้องเอ้ย พี่น้อง
มาแม่แน่มาแม่บอกหลานออกมาเนาะ แม่บอก
อ่าพี่น้อง
มาแม่แน่ว่ะ
เพิ่นลงเองวะ ล้มล้มล้มเองเตะ ล้มล้มเอง
โลกเอง
โอ้
บ่ได้มีไผต่ำ
ครับครับโอ้อ่ะ
นี่เลย
อันนี้ล่มล่มเองเลยพี่น้องอ่ะนี่อุทาหรณ์พี่น้อง อ่า
มาเชื่อป๋าไปเฮ็ด
อ่ะ
ลูกสาวมันสิมา
พี่น้องเอาเดี๋ยวก็จังค่อยว่ากันอีกรถรถโทรเอากู้ชีพแล้ววะ มามาแล้ววะอ่ะ พี่น้องรถกู้ชีพกำลังสิมาพี่น้องเอา อาการก็อยากสาหัสอยู่พี่น้องเอ้ยอยากหนักอยู่ เจ็บหนักอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกางห่มไว้เพิ่นซะก่อนเด้อ เอาเอาเอา อย่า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 สู้พลิกเพิ่นได้เอานอนอยู่ซะก่อน อ่ะ อ่าพี่น้องพี่น้อง เอากางห่มไว้เพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่กล้าเคลื่อนย้าย เอาก็บ่กล้าเคลื่อนย้ายล่ะพี่น้องเอ้ย
แม่บอก
บ่บ่กล้าเคลื่อนย้ายเพิ่นพี่น้องโอ้
แม่บอก
อ่ะ
มึงมีเจ้าบาท เงินน้ำเศร้าจากบ่มี
นี่เฮาก็ท่ารถกู้ชีพมาเอาคนเจ็บพี่น้องเอ้ย อาการก็อยาก ก็ได้สติอยู่พี่น้องแต่ว่ายังก็อยากเจ็บอยู่พี่น้องเอ้ย เอาหน้าลงพี่น้อง อ่า นี่ล่ะ เห็นบ่ครับโอ้ อ่าพี่น้อง คันลวงลงไปพุ่นกับซีบอนั้นเนาะบาดนี้มาเลยสิเบรกตื่นลงไปพุ่นไปตื่นก็เลยล้มกันเลย ครับ ตื่นลงคันลวงลงไปพุ่นกับสิบ่ปานใดดอกบาดนี้ลงมาล้มลงนาเลยลงนี่เลยเสียในบาดนี้ อ่ะ
นี่ นี่ผู้ขับ
อ่ะ นี่แหละพี่น้องเขาก็กำลังท่ารถกู้ชีพอยู่ เขาก็กำลังประสานงานรถ รถมารับรถกู้ชีพมาพี่น้องเลย ตอนนี้เขาก็ท่ารถกู้ชีพอยู่พี่น้อง แล้วก็โทรบอกญาติพี่น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่กล้าเคลื่อนย้าย ผู้เจ็บพี่น้องเอ้ยบ่กล้าพลิกบ่กล้าหยัง
แม่บอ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  เออ บอกไอ้น้องเพิ่นไปรับอยู่อากาศหรือว่าสิบอกไอ้น้องเพิ่นไปรับอยู่อากาศ นี่นี่เรานอนอยู่นี่ราคารอรถฉุกเฉินอยู่นี่
นี่แหละพี่น้องเขาก็รอรถกู้ชีพพี่น้องเอา
อ่าทางแค่นี้ละ
นี่ละเมื่อนี้สองไร่แล้วพี่น้องบ้านหนองกุ้มนะพี่น้องเอ้ย สองไร่ละไร่ที่สองพี่น้อง
เยอะเยอะเยอะเอาไอ้เอา
ทั้งเข้าทางออกเลยพี่น้องเอ้ยไร่แรกอยู่ทางออกทางพุ่นพี่น้องเอ้ย ไร่ที่สองคือทางเข้าหมู่บ้านพี่น้อง นี่ละ อ่ะ ก็จังค่อยติดตามรอรถกู้ชีพมา รับคนไข้พี่น้อง เอา ไป น้องเอ้ยเอา พอดีรถกู้ชีพมาพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นมาคนเจ็บ โอ้เอามาละมาละ อ่ะพี่น้อง กู้ชีพเพิ่นกำลังจะเอาเปลงมาพี่น้องเอ้ย คนละเปคนละเป เออ อ่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งรถเด้อ อ่ะพี่น้องเฮาก็
เออจอดไว้เพื่อนตำรวจสี บ่เป็นหยังกับเพื่อนตำรวจเพิ่น
อ่ะ
อันอันนี้เจ้ายังกินได้อยู่
พี่น้อง กำลังทำแผลพี่น้องอ่ะ เนี่ย ทำแผลซะก่อนพี่น้อง
จ้ามาได้เคยมาแล้วกัน
เป็นว่าสิ ว่าสิพากันมาซื้อปลาพี่น้องเอา
แต่ว่าแต่ว่า มาแล้วกันมาซื้อปลา
ทำทำแผลซะก่อนพี่น้องแล้วจังค่อยสิเอาขึ้นไป โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ กำลังทำแผลพี่น้องโอ้
งามเด้อ เราลดลงนี่นะเราลดลงเราเจ็บมันสิแพ้
อ่ะพี่น้อง ปีละเอาปีมาเอาปีมาก่อน อ่ะ
สิไปอากาศเลยนี่ก็เราลดลงเดี๋ยวไปละ
เดี๋ยวใส่ รถกู้ชีพตำบลโพนงามพี่น้องเอ้ยอบตโพนงาม ในเขต เออ เขตอบตโพนงามเนาะครับบวกบวกกันเจ้า อ่ะ โบกรถมาโดดเต้นอยู่ เออบอกเขาเจ้าไปเลย พี่น้องเอาก็เดี๋ยวคนเจ็บขึ้นรถไปแล้วพี่น้องเอาเอาขึ้นปีแล้ว นี่ละอ่ะ
เขาบอกให้เขาไล่ไปบอก เขาจะโทรโทรเลย นี่เนาะ แต่ตัวโทรบอกน้ำเลย เออโทรไปรถ
มองนี้
อ่ะพี่น้องเอ้ย
เออฮะบ่ประสาน
ถือว่าเจ็บอยู่พี่น้อง อ่ะค่อยว่ากันอีกทีหนึงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ที่เอาคนเจ็บไปแล้วพี่น้องเอา นี่แหละ เอาคนเจ็บขึ้นรถขึ้นลาแล้วพี่น้อง
โทรศัพท์ให้แล้วบ่
ไปไปไปเพิ่นไป ประมวลออกมา เอาเอาบาดเนี่ยไปพี่น้อง เพิ่นก็เอาคนเจ็บไปแล้วเอาค่อยว่ากันอีกทีหนึงเด้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้เราเห็นมันถึกดุเอาแต่นั่น
<laughs>